ในวันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องตัวการผู้ใช้แล้วก็ผู้สนับสนุนเนาะเรื่องตัวการผู้ใช้แล้วก็ผู้สนับสนุนเนี่ยมาตราหลักๆนะคะในประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยจะอยู่ในมาตรา แปดสิบสาม เนาะเป็นเรื่องของตัวการนะคะมาตรา แปดสิบสี่ จะเป็นเรื่องของผู้ใช้เนาะแล้วก็มาตรา แปดสิบหก เนี่ยจะเป็นเรื่องของผู้สนับสนุนเนาะมาดูหลักสำคัญเลยเนาะเอาเป็นเรื่องของตัวการก่อนนะคะจะถูกบัญญัติไว้ในมาตรา แปดสิบสาม เนาะมาตรา แปดสิบสาม เนี่ยเขาจะบอกว่ากรณีความผิดใดเกิดขึ้นโดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป ผู้ที่ได้ร่วมกระทำความผิดด้วยกันนั้นเป็นตัวการเนาะการที่จะเป็นตัวการได้เนี่ยเราจะต้องอ่าสังเกตข้อเท็จจริงนะคะง่ายๆคือคนที่จะเป็นตัวการเนี่ยมันจะต้องมีสองส่วนก็คือมีเจตนาที่จะร่วมกันกระทำความผิดเนาะอ่ะมีเจตนาร่วมการกระทำความผิดแล้วก็มีการกระทำความผิดด้วยกันเนาะต้องประกอบด้วยสองส่วนเนาะมีเจตนาแล้วก็มี action นะคะเออ ถึงจะ ชื่อได้ว่าเป็นตัวการเนาะทีนี้ มาตรา แปดสิบสี่ จะเป็นเรื่องของผู้ใช้นะคะผู้ใช้เนี่ยมาตรา แปดสิบสี่ ก็วางหลักว่าผู้ใดเนี่ยก่อก่อเนาะก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิดอ่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้บังคับขู่เข็นจ้างวานยุ ยุยงส่งเสริมหรือด้วยวิธีอื่นใดเนี่ยผู้นั้นน่ะเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิดเนาะอืมแต่เป็นวิธีใดก็ได้แต่ว่าการที่จะเป็นผู้ใช้ได้เนี่ยไอ้คนที่ไปกระทำความผิดเนี่ยเขาจะต้องรู้นะคะว่าเออสิ่งที่เขาไปกระทำเนี่ยมันเป็นความผิดเนาะเออผู้นั้นเนี่ยเขาถึงจะเรียกว่าผู้ใช้เนาะแต่ในขณะเดียวกันเออถ้าเกิดว่าไอ้คนที่ไปกระทำความผิดเนี่ยเขาไม่รู้อืมคนนั้นน่ะมันจะเป็นไม่เป็นผู้ใช้เนาะเออเขาจะกลายเป็นผู้กระทำความผิดเองโดยอ้อมเนาะเพราะว่าคนที่ไปกระทำความผิดอะเขาไม่รู้หรือเขาเรียกว่า innocent agent นะคะอืมเป็นเรื่องของผู้ใช้ส่วนผู้สนับสนุนเนี่ยผู้สนับสนุนเนี่ยมันจะมีจุดตัดเนาะก็คือมันจะเป็นคนที่ไปให้ความช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกเออในการที่คนน่ะจะคนหนึ่งอ่ะจะกระทำความผิดเนาะอืมซึ่งไอ้คนที่ทำความผิดอ่ะอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าไอ้คนเนี้ยเขาแอบช่วยหรือแอบ สนับสนุนช่วยเหลืออยู่เนาะซึ่งการที่จะเป็นผู้สนับสนุนน่ะมันจะต้องเกิดก่อนหรือขณะกระทำความผิดนะคะ